นี่ครับนะนะเหยื่อปลั๊กจากจีนครับ ผมซื้อมาในราคา ยี่สิบ บาท จาก Shopee นะ ตัวที่ผมซื้อมามีความยาวทั้งหมด ห้า เซนน้ำหนัก ห้า กรัมครับ หากนานาท่านใดสนใจก็ไปตำกันได้เลยละครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดูว่าจะได้สักตัวหรือเปล่า Let's go สายันสวัสดิ์ครับ เพื่อนๆนักตกปลาทุกคนนะฮะ ตัวนี้อยู่กันนี่เลย ตีนสะพานสวนนกครับ อยุธยาเนาะ เดี๋ยวผมจะตีตามร่องน้ำนี่ก่อน ถ้าลมมันแรงก็ขออภัยด้วยนะครับนะนะ รู้สึกว่าฝนมันจะตกลมแม่งโอ้โหแรงมากเลย ถ้ามันเกิดเสียงการเสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็ขอ ตรงนี้จะมีเสาเสาหักอยู่ครับ จะตีเรียบนี่แหละ ไม่ต้องอะไรมาก ถ้ามีเดี๋ยวกัดเองโอ้ยกัดครับ กัดเด้งเลย แต่ว่าไม่ไม่อยู่ไม่อยู่ อยู่แล้วครับทุกคน โดนแล้วผมโดนแล้ว โอ้โห โอ้โห ไม่เข้าเลยทุกคน ผมไม่อยากให้นี่ อืออือกัดแล้วครับผมนั่นนะตัวเบ็ดมันง้างไปแล้วผมก็กลัวง้างเพิ่ม โอเคปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรใส่กำลังดี ยื้อยื้อยื้อโอ้โหต้องรอให้เหนื่อยฮะ เดี๋ยวไม่งั้นเบ็ดง้าง เพราะว่าเบ็ดก็ไม่ใช่ของแบบจะแพงอะไรโอ้โหไม่ยอมเข้ามาเลยครับนะนะ มันต้องอย่างนี้ โอ้โหปลาอะไรวะเนี่ย น่าจะกระสูบครับ กระสูบไซส์เบ้งๆ โอ้ ไซโบ โอ้ yes สุดยอด โอ้ทุกคน อุ๊ย <laughs> โดนแล้วครับทุกคน yes กระสูบกระสูบ เนี่ย สามขีดกระสูบเจ้าพระยาเพื่อนๆทุกคนครับ ช่วงนี้กระสูบหางขาดบ่อยนะหางล่าง โอเค เนี่ยกระสูบครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนานาทุกท่าน ผมว่าใช้ได้เลยนะกับเหยื่อราคา ยี่สิบบาทนะครับ โอเคครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน หากมีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบทุกคอมเมนต์เลย รบกวนนานาช่วยกันกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่แล้วเจอกันนะครับสายันสวัสดิ์ครับผม